สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุผู้สุป้ายนะครับผมมื้อนี้ผมก็สิมาเว้าภาษาชาวบ้านนะครับ ภาษาบ้านผมนี่แหละนะครับผมมื้อนี้TRABiker นะครับก็สิพามาโคกหนองนาโมเดลนะครับสวนยายก้อมนะครับผมอืมมื้อนี้ก็ได้ทำการขยายขุดสระนะครับเมื่อวานนี้ ผมก็จะให้มาถ่ายเบิ่งนะครับ ขยายสระออกนะครับผมอืมขยายออกสี่เมตรนะครับก็เพื่อให้มันใหญ่ขึ้นรองรับน้ำหน้าแล้งเนาะครับ ผมก็สิให้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับต้นนี้ก็ต้นกล้วยต้นกล้วยหอมนะครับผมที่ปลูก ต้นฝรั่งก็จะมีเฟิร์นหงหมีนะครับผมแล้วก็กิมจูแดงนะครับ มีหมดฝรั่งแตงโมก็ปลูกเยอะนะฮะในสวนนะฮะโมเดล ในโคกหนองนาโมเดลยายก้อมนะครับผม ส่วนเฟิร์นหงหมีเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ปลูกประมาณห้าต้นนะครับผมกิมจูแดงก็เยอะเลยครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวคร่าวๆนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูสระก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งขุดเสร็จเมื่อวานนี้นะฮะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ขนาดมันใหญ่กว่าเดิมมากนะครับผม ตอนนี้ปลาตอนแรกผมปล่อยแค่ หนึ่งพันสามร้อย ตัวนะครับ ก็คงจะซื้อมาเพิ่มอีก สองพัน ตัวนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศรอบๆก็บ้านๆเรานะครับ เวลา เก้าโมงจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับผม <laughs> ว่าสิเว้าอีสานกับมาว่าเว้าไทยเนาะ มันบ่ค่อยชินเนาะ <laughs> ผมก็สิเว้าไทยแหน่ลาวแหน่นะครับ ตก ตกไทยแหน่ตกลาวแหน่นะครับผม ก็ลูกอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ แต่เว้าผิดเว้าถูก <laughs> ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆ ให้เบิ่งรอบๆนะครับส่วนถังนี้ก็เก็บน้ำไว้ตอนหน้าแล้งเนาะครับผม ก็ตักน้ำไว้นะฮะ เวลามาหดน้ำก็สิได้ง่าย เราบ่ต้องไปก้มตักข้างล่างในสระนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้เบิ่ง จะได้ก็ฝากกดติดตามTRABiker อิหยังก็ได้ก็ได้ครับ TRABiker อะไรก็ได้นะครับ ถ้าพูดตามไทยเรา นี่ผลไม้เด้นี่ครับ อืม ได้กินแน่นอน บอกอีหลี ตัวนี้ก็จะมีท่อเด้อครับนี่ท่อ ท่อกัด เอาหนามหน้าลงสระเนาะครับ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งฟังผุนน้ำนะครับผมเดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่ง นี่บักนาวด้วยครับเนี่ยลูกบักยางไงนะเบิ่งนี่ล่ะ โอ้ กับ มือว่านก็ได้มาตัดหญ้าแล้วนะครับผม ตัดหญ้าแล้วก็เบิ่งดูดีนะครับผมก็บอกว่า มันได้เห็นต้นไม้ได้หลายขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอบสระนี่ก็สิมาปลูกต้นไม้อีกแล้วครับ ก็สิปลูกต้นฝรั่งเนี่ยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันต่อ ตรงนี้นะครับที่เฟิร์นหงหมีนะฮะ ที่ได้นำมาปลูกกันครับผม ก็ให้เพื่อนๆดูกัน กิมจูแดงก็อยู่ตรงนี้แหละฮะ ต้นฝรั่ง ก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นลูกไหมแต่ว่า กับเบิ้งกัน ปลูกลองผิดลองถูกนะครับผม ก็ฝากกดติดตามTRABiker อะไรก็ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวโคกหนองนาผมแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ